สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธี wrap หน้าบานกันนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าบานนะคะ ซึ่งมันก็จะมีรอยสกปรกพวกนี้นะคะ เราก็เลยจะเอามา wrap ใหม่ หรือว่าใครต้องการเปลี่ยนสีก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ไปถอดมาจากในครัวเลยนะ แล้วก็ตัววัสดุนะคะที่เราจะติดก็คือ Interiorfilm ตัวนี้ก็คือเลือกลายที่ชอบเลยนะคะ ส่วนของปายเลือกเป็นลายไม้ซึ่งออกสีเทานะ แล้วก็ตัวอุปกรณ์นะคะมีอะไรบ้างก็คือจะมีกาวนะคะ ตัวนี้เราเรียกว่า primer หรือกาวนั่นเองเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเศษผ้านะคะ ผืนหนึ่งเอาไว้ทากาว แล้วก็อีกผืนหนึ่งเนี่ยเราจะเอาไว้รีดนะคะ อุปกรณ์การวัดนะคะ ก็จะมีตัวตลับเมตร ไม้บรรทัดนะคะ ตัวที่เอาไว้ตัดก็คือกรรไกรแล้วก็คัตเตอร์ แล้วก็จะมีดินสอ มีไฟแช็ก มีแผ่นรองตัดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เอาไว้ผสมกาวนะคะ โอเค ค่ะ สำหรับความกว้างนะคะ เราก็จะวัด เราก็เผื่อไปข้างละสามเซนนะคะ อันนี้เราได้สามสิบหกเซน ก็เบื่อเผื่อไปอีกข้างละสามนะคะ ก็จะเป็นสี่สิบสองเซน ความยาวก็เหมือนกันนะคะ อ่า อันนี้เราจะวัดความยาวได้ที่หกสิบสี่เซนนะคะ ก็เผื่อไปอีกหกเซนเหมือนกัน ก็จะได้เจ็ดสิบเซนพอดีนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาผสม primer กันก่อนนะคะ ก็คือเท primer นะคะ ลงในภาชนะที่เราจะแบ่งนะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เทไปประมาณนี้ก็พอค่ะ เพราะว่าหน้าบานเราแค่สองบานเอง อัตราส่วนก็คือ primer หนึ่งส่วน แล้วก็น้ำเปล่าสองส่วนนะคะ เราก็กะเอาก็ได้ค่ะ ก็เป็นประมาณนี้ก็พอ แล้วก็คนคนคนให้มันเข้ากันนะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็วิธีทา primer นะคะ เราก็เท primer นะคะ ไม่ต้องเยอะลงบนผ้าที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วนะคะ เริ่มจากขอบก่อนนะ ทาทาทาไปเลยค่ะ ทาให้ทั่วนะ อย่าลืมเน้นตรงขอบด้วยนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ทาให้ทั่วเหมือนกันค่ะ ตัว primer นะคะ ตัวนี้จะไม่มีกลิ่นนะ พอแล้ว พอกาวแห้งนะคะ เราก็จะมาตัดฟิล์มกันนะคะ อ่า แล้วก็จะแนะนำให้ดูตัวลายฟิล์มด้วยนะ สำหรับหน้าบานเราจะติดเป็นแนวตั้งนะคะ ก็คือลายนี้เราก็ต้อง ตัดฟิล์มตามแนวนี้นะคะ ขยับพื้นที่ก่อน โอเค ซึ่งด้านหลังของฟิล์มนะคะ เขาก็จะมีตารางนะคะ ซึ่งหนึ่งช่องเนี่ยจะเท่ากับ สิบ เซน เมื่อกี้เราจะวัดได้นะคะ ความกว้างก็คือ สี่สิบสอง เราก็นับไปเลยค่ะ อันนี้ก็คือ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบ เซนนะคะ แล้วก็ช่องตรงนี้ก็จะมี ห้า หก หก เซนแล้วนะคะ เท่ากับว่าตรงนี้ สามสิบหก แล้วเนาะ เราก็จะเอาให้ถึง สี่สิบสอง นะคะ อ่ะ ดินสอ ตรงนี้ สามสิบหก แล้วนะ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ก็คือตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของความยาวนะคะ เมื่อกี้เราวัดได้ เจ็ดสิบ นะคะ ก็นับไปเลย สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ และ เจ็ดสิบ นะคะ ก็คือเส้นนี้ เราก็ขีดไว้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาตัดกันเลยค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการตัดนะคะ ดึงได้แล้วนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ เนื่องจากว่าเราก็จะติดบานละ สองหน้านะคะ ไซส์ก็จะเป็นตามนี้นะคะ ที่เรา ตัดออกมา อันนี้ไปติดกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะติดจากด้านในของบานก่อนนะคะ โดยที่ เริ่มจากเอามาทาบนะคะ เราก็จะกะ สองข้างนะคะ ให้มันเท่ากันนะคะ พื้นที่แล้วก็ตรงหัวนะคะ เผื่อพื้นที่ตรงหัวด้วยนะ แล้วก็เล็งลายให้มันตรงนะคะ อ่า ประมาณนี้ เราก็ทำสัญลักษณ์ไว้นะ แล้วเราก็เอามือข้างนึงนะคะ กดตรงนี้ไว้ แล้วก็เอามือข้างนึงเนี่ย ค่อยๆลอกตัวนี้ขึ้นมานะคะ กดไว้ ลอกขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วเราก็พับ ตัวนี้เข้าไปนะคะ อ่า แล้วเราก็กดแบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะได้ ตัวนี้แหละ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะค่อยๆลอกตัวฟิล์มด้านหลังนะคะ โดยใช้ผ้านี่นะคะ ค่อยๆรีดไปนะคะ มือหนึ่งก็ดึงฟิล์มข้างหลังนะคะ มือหนึ่งก็ผ้าลูดไป นะคะ ค่อยๆรีดเลย อันนี้รีดง่ายมากเลยนะคะ โอ้โห ง่ายมาก นี่ค่ะ ได้แล้ว สำหรับตรงด้านข้างนี้นะคะ ก็จะใช้ผ้านะคะ รีดจากด้านบนก่อน แล้วก็ค่อยๆ เอ่อ ตอนแรกเราจะรีดด้านบนทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆกด ด้านข้างแบบนี้นะคะ รีดไปเลย มันก็จะเกิดเป็นสันแบบนี้นะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่เจ็บมือด้วย โอเค สำหรับการติดด้านในนะคะ ตรงมุมนะคะ เราก็จะเว้นตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะ อย่าให้มันชนนะ แล้วก็กรีดนะคะ แบบนี้ ให้มันเป็น สี่สิบห้า องศานะคะ อ่า กรีดเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ถึงฝั่งตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะกรีดออก สังเกตว่าตรงนี้เราจะเหลือไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเรากรีดชิดเลยเนี่ย เดี๋ยวเวลาที่ เอ่อ เราพับนะคะ มันจะเห็นรอยเป็นพื้นสีขาวนะคะ โอเค ก็ตรงนี้ แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะคะ ก็จะตัดแบบนี้นะคะ ประมาณ สี่สิบห้า องศาเหมือนกัน ก็จะได้เป็นแบบประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ โอเค แล้วก็วิธีการเก็บตรงด้านข้างนะคะ ฟิล์มส่วนที่เกินเราก็จะกรีดทิ้งไปเลยค่ะ กรีดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ โอเค นี่นะคะเราก็จะได้แล้วหนึ่งฝั่งนะคะ อ่า แล้วเราก็จะมาติดอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ ไปค่ะ และอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือเผื่อขอบข้างนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมเผื่อส่วนหัวตรงนี้ด้วยนะคะ ทำรอยตึ๊ดๆนะคะ มือข้างหนึ่งกดไว้ อีกมือข้างหนึ่งนะคะ ก็ลอกสติกเกอร์ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็มือข้างหนึ่งกดไว้นะคะ อีกมือหนึ่งนะคะ ก็ลอกตัวกระดาษด้านหลังออกแบบนี้นะคะ ปึ๊บ แล้วก็พับนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาตัวนี้ นี่ลงไป เสร็จแล้วก็เอาผ้านะคะ มารีดเหมือนเดิมเลย ผ้าไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ อีก ฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ดึงกระดาษด้านหลัง ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้เลย ค่อยๆรีดไปนะคะ ไม่ต้องใช้แรงกดอะไรมากมายเลยนะคะ รีดไปแบบนี้เลย เราก็จะได้ออกกำลังกายต้นแขนของเราไปด้วยนะคะ ตึ้งแบบนี้นะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ ก็รีดข้างบนก่อนนะ แล้วก็ทำให้เป็นสันนะคะ เหมือนเดิมนะ แบบนี้นะคะ สำหรับตัวมุมนี้นะคะ เราจะติดไม่เหมือน เราจะตัดไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็คือว่าให้เราจิ้มไว้ที่มุมตรงนี้นะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องสุดนะ แล้วก็กรีด สี่สิบห้า องศานะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ แล้วก็พับด้านนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นด้านที่ยาวนะคะ พับด้านนี้ลงไปก่อน แบบนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ แล้วก็ ค่อยพับด้านนี้ลงไปนะคะ ก็คือตรงนี้กรีดออกก่อนก็ได้ค่ะ เห็นไหม เราก็จะ นี่นะคะ ก็จะกรีดออกไปเลย กรีดออกไปแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านนี้ก็คือ ค่อยๆ รีดลงไปเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลย นะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือตรงนี้นะคะ เราก็ กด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 แบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัดออกเหมือนเดิม เอามีดคัตเตอร์ค่อยๆตัดออก ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ติดสองเสร็จแล้วนะคะสองบาน ตอนนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนการเก็บงานนะคะ ด้านในมันก็จะเป็นรูแบบนี้นะคะ มาเดี๋ยวเราจะมา คว้านให้ดูนะคะ กดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเอาคัตเตอร์เนี่ย ค่อยๆเก็บนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สวยยัง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรูน็อตนะคะ แล้วก็จิ้มจิ้มไปก็พอค่ะ ไม่ต้องเยอะ มาร์กไว้ให้รู้นะคะว่า รูเขาอยู่ตรงนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะมาเก็บ แล้วก็ไฟแช็กที่เตรียมมาตั้งแต่ต้นนะคะ เราก็จะได้ใช้ตอนนี้เอง ค่อยๆลนนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีเก็บมุมก็คือไม่ให้มุมเขาคมนะคะ เวลาที่เราเปิดใช้งานเนี่ย ก็จะไม่บาดเรานะคะ คือตัวฟิล์มเนี่ยเขาก็จะมีคุณสมบัติก็คือ ไม่เหมือนกระดาษนะคะ จะไม่ลามไฟในระดับหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ลนนิดเดียวก็พอ อันนี้เป็นตัวที่สำหรับกันหน้าบานกันกระแทกนะคะ เราจะเก็บประมาณนี้นะคะ เราก็จะเก็บทุกมุมเลยนะคะ ก็หล่นเข้าไปนะคะ หล่นนิดเดียวนะคะ อันนี้เด็กๆไม่ควรทำเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ อืม ก็จะเก็บมุมเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยทั้งสองบานแล้วนะคะ สำหรับ อี พี ต่อไปนะคะ ใครอยากให้ติดอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะออกเมื่อไหร่นะคะ อี พี หน้านะคะ เพราะว่า สี่ ปีเราทำคลิปหนึ่งครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ